สวัสดีครับผมวันนี้มาทำอะไรนะฮะ วันนี้มาทำรถโช้ค เอ็ม เอ อีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าครั้งนี้จะไม่เหมือนเดิม คือครั้งนี้เป็น ใช้ระบบลูกปืน ลูกปืนล้อ ลูกปืนโลแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ไม่มีโลถ้วยมาใส่ให้มันหนักและก็ยื่นนะฮะ อันนี้ก็เท่ากับว่าตัวนี้ก็จะสามารถ ทำรถล้อหน้าแคบได้นะฮะ ส่วนการยืดตัวก็สูงนะ เนี่ย เยอะเลย ยืดได้ วิธีทำทำไม่ยาก ทำอย่างไรไปดูกันนะครับ ในส่วนของขั้นตอนแรกนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะฮะ ตัดตรงส่วนโครงของแกนล้อออกนะครับ ที่สำหรับอาหาร เขาเรียกว่าอะไร ตรงใส่แกนเนาะ สี่ด้าน แต่อันนี้จะไม่เหมือนกับตัวแบบเดิมที่จะตัดเกลี้ยงนะฮะ อันนี้ตัดประมาณนี้ ประมาณ ร่องลูกปืน เอ โอ ห้าสองศูนย์ นะฮะ ลูกปืนโรลเลอร์นั่นเองนะครับ วัดขนาดเอาก็ จะประมาณนี้นะฮะ จุดจุดที่ต้องตัดนะฮะ ต้องตะไบออกนะฮะ ประมาณนี้ นะครับ แล้วตะไบไม่ต้องเกลี้ยงนะฮะ ให้ ตัวรู มันอยู่ตรงกลางของเบ้าล้อตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ ตัดออกกันเลยนะฮะ หลังตัดเรียบร้อยจะได้มา ประมาณนี้นะฮะ อ่า วัดยังไงถึงจะให้ ถึงจะหยุดเจียนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมาก ยัดเข้าไป นะครับ แล้ว ช่องให้อยู่ตรงกลางพอดีนะฮะ นี่นะฮะ ถ้าอยู่ตรงกลางพอดีถือว่าผ่านนะฮะ ประมาณนี้ นะครับ ทั้งสี่ด้านเลย นะฮะ เนี่ยสมมติว่าอันนี้ยัดไป ต้องอยู่ตรงกลางพอดี โอเค ต่อไปเราจะมาทำอะไรต่อนะครับ ก็ เราจะทำการ ตัดเบ้าล้อส่วนบนทั้งสี่ด้านออก นะครับ เดี๋ยวเรามาตัดกันเลยนะฮะ เสร็จแล้วนะครับสำหรับการหั่นเบ้าล้อออกนะฮะ หั่นประมาณไหนก็ หั่นให้ ลูกปืนล้อเนี่ยสามารถเข้าไปได้ เข้าได้นะฮะแล้วก็โยกขึ้นบนได้ก็คือจะวัดยังไงก็วัดตรงที่ว่า ใส่ลูกปืนล้อหย่อนเข้าไปแล้ว ยุบพอดีนะฮะ นี่นะครับ ใส่แล้วต้องเข้าพอดีนะฮะไม่ใช่ใส่แล้วแน่นดึงไม่ออกนะฮะเพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นจุดจุดขยับนะฮะ จุดขยับของ ตัวระบบโช้คนะครับ เอาล่ะเสร็จปุ๊บขั้นตอนต่อไปทำยังไงนะครับก็ เราจะทำการ ตะไบนะฮะ ตะไบรู ด้านข้างซ้ายขวานี้เข้าไป นะครับ ตะไบให้ถึงไหนก็ถึงประมาณจุดตรงนี้ฮะจุดที่เราตัดเนี่ยจุดตะไบออกตรงนี้ เอารูเอา ก็ ถึงจุดนี้พอทั้งสี่ด้านเลยนะครับ หลังตะไบด้านข้างออกจะได้ทรงมาประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็ พอเราตะไบด้านข้างเนี่ย เราก็ต้อง ตะไบ เฉียงมาจนถึงตรงนี้นะฮะเพราะว่าจุดนี้จะเป็นจุด ร้อยโอลิงนะครับ อ่าสมมุติว่าเราตะไบด้านข้างแล้วมันก็จะมีที่ง่ายๆตรงที่ว่าให้เอาสว่านเนี่ยนะ เจาะ มุมชิดมุมเนี่ย ชิดมุมซ้ายขวาตรงนี้นะฮะ แล้วเวลาเราตะไบปุ๊บรูมันจะเกือบสมานกันเราก็ใช้ครีมตัด ครีมตัดแยกออกนะครับ นี่นะฮะก็จะเอาครีมแงบ มันจะเป็นรูระหว่างสองอันเนี้ยก็เอาครีมแงบกันเลยปุ๊บมันก็จะเป็นรูประมาณนี้นะครับ อ้าวขั้นตอนต่อมาทำยังไงขั้นตอนต่อมาเราให้เราเตรียมโอลิงนะฮะ เป็นโอลิง เป็นโอลิงแบบสี่วง สิบสามมิล ทำการร้อย อันนี้ผมจะทำ เฉพาะด้านหน้าก่อนเพราะด้านหลังเหมือนกันเพื่อไม่ให้เสียเวลา ร้อยมาจะได้ประมาณนี้ นะฮะ และทีนี้ทำยังไง ทีนี้ก็ เตรียมล้อ การใส่ล้อใส่เหมือนล้อทั่วไปเลยก็คือ แหวนรองใช้ไม่ใช้ก็ได้ ลูกปืนล้อ นะฮะ ยัดเข้าไป อันนี้เป็นแหวนรอง หนึ่งจุดห้า มิลนะฮะ แล้วก็ตามด้วย ลูกปืนโล นะครับ ลอยเข้าไปเลยฮะ ทรงมันจะทรงมันจะประมาณนี้ ไอ้ส่วนของโบ๊ทนั้นใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ เพราะว่า อ่าจะมี แค่มันเป็นช่วงเว้นร่องกลางระหว่างตรงนี้นะฮะ ผมใส่ไว้สำหรับเว้นร่องกลางเฉยๆนะครับ วิธีใส่แบบง่ายๆก็ไม่มีอะไรมาก งัดโอลิงขึ้นมาก่อน นะฮะ จากนั้นเราก็ ใช้โล ร้อยนะครับอ๋อ ผมลืมใส่เฟือง เดี๋ยวใส่เฟืองแป๊บ จะได้ทีเดียวจบ รอยอย่างนี้นะฮะ พอหลังเข้าตรงนี้ก็ งัด โอลิงขึ้นมานะครับ งัดโอลิงขึ้นมาให้มันเกี่ยวกับตัวลูกปืนล้อนะฮะ เดี๋ยวผมหาอะไรมางัดแป๊บ หนึ่ง โอเคได้ละ แต่ว่าต้องเลื่อนมาให้โดนลูกปืนล้อนะ อันนี้ อันนี้ถือว่ายังไม่ได้ สมบูรณ์แบบ โอเค ได้ละ ขอโทษที่ทำให้เสียเวลานะฮะ ทรงจะประมาณนี้นะครับ ตัวข้อตรงเนี้ยมันจะช่วยดันโอริงไม่ให้แบบมันเลื่อนไปเยอะนะฮะ เวลาเราชิดล้อนะฮะ เดี๋ยวอีกข้างก็ทำคล้ายกัน เดี๋ยวผมทำให้เสร็จเลยนะ ประกอบแล้วจะได้ทรงมาประมาณนี้นะฮะ ข้อดีของตัวนี้ดียังไง ข้อดีของตรงนี้ตรงที่ว่า เวลาเราแกะมา มันจะไม่หลุดยกวงนะฮะ มันจะหลุดแค่ บางส่วนแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวผมดันอันนี้เข้าไปก่อน เนี่ย เวลาเราเปลี่ยนล้อ มันจะหลุดแค่ส่วนตรงนี้นะฮะ ส่วนลูก ส่วนที่ลูกปืนโลมันก็ยังกดที่ตัวยางอยู่นะฮะ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมแกะให้ดูเกลี้ยงเลยก็ได้ จะประมาณนี้ ส่วนโอลิงมันก็ยังยึดอยู่นะฮะ ไม่หลุดตามนะฮะ ไม่เหมือนตัวเก่าที่ผมทำที่ว่าอะไรนะ แบบลูกปืนโล แบบลูกปืนโล แบบไอ roller ถ้วยนะ มันจะ คล้ายๆว่าเหมือนแบบ เออ หลุดเกลี้ยงเลยถ้าจะดึงที อันนี้จะหลุดแค่นี้เอง นะครับ เสร็จง่ายนะฮะ อ่า เดี๋ยวผมประกอบให้เสร็จเลยด้านหนึ่ง นะครับ นี่นะฮะ เป็นแบบล้อหน้าแคบเลยนะครับ เสร็จแล้วก็จะได้มาประมาณนี้นะฮะ โยกได้ด้วย โอเค เดี๋ยวผมทำด้านที่เหลือให้เสร็จเลยนะ นี่นะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะฮะ สองข้าง โยกได้ จริงๆโครงโครงก็ตัดไม่ยากนะฮะ แต่มันต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ สำหรับตัวโครงเนี่ย เพราะว่าหนึ่งโครง เอ็ม เอ เป็นโครงแข็งนะฮะ ก็ต้องใช้เวลาตะไบนิดนึงนะครับ แล้วก็ ที่เหลือก็พอหลังตะไบเสร็จการเซต ประกอบนี่ง่ายมาก โอเค เดี๋ยวผมจะทำเป็นคันให้ดูเลยนะ เอ้ยไม่ใช่ จะประกอบโครงด้านในให้เสร็จเลยนะ ก็ประกอบเรียบร้อยก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ สวยงาม การ set up เหมือนเดิมนะครับ ฝาครอบตัดหัวฝาให้เหลือเฉพาะเฟืองเหลืองโผล่มาให้เยอะที่สุดนะฮะ เพราะว่ามันเป็นจุดโยกนะฮะ ไอ้นี้ ข้อดีของมันคือการยุบตัวจะยุบได้เยอะกว่านะฮะ จะไม่เหมือนของตัวโลถ้วยที่มันจะยัด อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ มันจะมีแรงดึงเยอะกว่านะ อันนี้จะนิ่มกว่านะฮะ เพราะว่าโอลิงไม่ได้ เจอการยืดตัวมากนะฮะ ฉะนั้นตัวฝาครอบอาจจะต้องเหลาเยอะกว่าเดิมนะฮะ โอเค สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ ชอบถูกใจกดติดตาม สนับสนุนค่าไหลดูโฆษณาท้ายคลิปกับตัวกับต้นคลิปก่อนเริ่มคลิป หรือว่าสมัครสมาชิกถาวรได้เลยนะครับ อ่า สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ